Quite nice.
มาเดียว
It's three.
Good boy. Good boy. เพื่อนบ้านข้างบ้านเห็นเราทำความสะอาดเก้าอี้ โต๊ะ แล้วมัน work ดูสีสิเพื่อนๆ สีมันกระจ่างขึ้น เขาก็เลยให้เราลองฉีดเก้าอี้เขา <laughs> เราก็เลยได้เก้าอี้เพื่อนบ้านมาลองทำความสะอาดให้ดูไม่รู้จะออกเปล่า นู่นมองหาเพื่อนบ้านใหญ่เลย
So that's
I thought it wouldn't come off, but it did. It came off.
So
Yeah.
for ten pounds, I'll do the other side.
<laughs> Well done, Hugh.
Wish I had nothing. There's such a lot, of, <laughs> such a lot to cover.
Yeah, well done. Well done. Good job. เริ่มทำตัวที่สอง <laughs> เพื่อนบ้านมาส่องดูเนาะเขาถามเราก็เลยเสนอความช่วยเหลือค่ะ โน่นโต๊ะของตัวเองยังฉีดไม่เสร็จเลยมาฉีดเก้าอี้ของเพื่อนบ้านก่อน ใจดีมาก ใช่ไหมเอ็ดดี้ Bird เหรอลูก เห็นเห็นนกเหรอลูก bird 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 เอ็ดดี้ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้โอมารับออเดอร์อีกแล้ว เป็นกางเกงยีนขาแบบห้าส่วน แล้วก็ตอนนี้ก็เดินออกมารอให้ฮิวขับรถมารับ ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่าอยู่ที่ที่ เอ็ม แอนด์ เอส สาขาเนี่ยที่จอดรถ จ่ายตังค่าที่จอดรถยาก แล้วก็บางทีมันเพี้ยนมันชาร์จเงินแพงด้วย ก็เลยต้องใช้วิธี drop off แล้วก็ pick up แบบนี้ ดินเนอร์ข้างนอกวันอาทิตย์ อันนี้พีน่าคาลาดา อาหารลูกแซดมากเลย มันคือวิญญาณผักกาด กระดูกหมูผักกาดดอง มาแบบวิญญาณ
So this is something I've not had before.
Yes. Come on, try your first time.
I am a whatever this is, is virgin.
อืม
It looks a bit um, interesting.
ไม่ชอบ ชอบไหม
It's quite a different flavour, isn't it?
อืม
Yeah.
Yes, he's scared.
Strange, he used to enjoy it.
เป็นไรมาริโอมาริโอ
Mario, come on. Mario, come on. Does not look happy at all. Oh, what a sad face, Mummy. Hmm? You've got a British short hair face on now.
เป็นไรลูก ฮะ ทำไมอะลูก หนูกลัวลูก ฮะ มาริโอ มาริโอกลัว
Bad.
Bird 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 มาริโอ Bird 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 สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้เรามาดูถังเก็บน้ำฝน ในสวน อาหารเช้าและเที่ยงวันนี้เป็น อาหารเมื่อวานนี้ที่เหลือ ต้มซี่โครงหมูกับผักกาดดอง ยังไงมันก็ต้องกินกับข้าวค่ะเพื่อนๆมันถึงอร่อย นี่คืออาหารเช้าและเที่ยงของโอนะคะ ซื้อประสบการณ์ให้ตัวเองค่ะเพื่อนๆ ลองซื้อทุเรียนแบบลูกมา <laughs> เสียเงินไปกับทุเรียนที่มันกำลังจะเน่า แล้วมันก็เนื้อเละ แต่ก็ต้องกินเพราะเสียดายตังค์ โอ้ชีวิต ทุเรียน เละๆมากเลย มาดูซิว่ามาริโอจะดมไหม กินไหมมาริโอ กินไหม เอ็ดดี้ ชิมไหมมาริโอ ไม่อ้วก ไม่มีอาการผะอืดผะอม ดูหน้า โอ้ย หน้าคนกลัว ดูไม่จืดเลย ว้าว Dressing table ของโอ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เต็มห้องเลยอะ มาริโอสำรวจกลิ่นใหญ่เลย อะไรวะเนี่ย โอซื้อมือสอง ประมูลได้มาจากใน eBay วันนี้ต้องจ้างคนขับรถกับแวน รถแวนนะคะ ไป ไปเอามา เอามาแล้วเขาก็ขนขึ้นมาให้บนบ้านด้วย เป็นไม้ เขาบอกว่าเป็นไม้มะฮอกกานี แมวสำรวจกินใหญ่เลย เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเก่า ลิ้นชักค่อนข้างฝืด มีวิธีทำยังไงให้ไม่ฝืดไหมเนี่ย ไม่กระจกด้วย โอเคไหมมาริโอ ฮะทำกระจกมามีหล่นแตก โดนตะ โดนเอาไปปล่อยวัดแน่ เอ๊ะ เอ็ดดี้ หืม ดมสำรวจใหญ่ คงมีกลิ่นอะไรแปลกๆ <laughs> ไม่ตกใจเงาตัวเอง อาทิตย์นี้โอก็ทำงานเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็ได้ปิด summer midterm แล้ว เย้ <laughs> คือทำงานโรงเรียนมันดีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ คือวันหยุดมันได้มากกว่า ยี่สิบแปด วันต่อปีเนาะเทียบกับงานอื่นๆที่เป็นงานแรงงานขั้นต่ำอะเนาะโอก็เลยเออยัง enjoy ทำงานที่โรงเรียนอยู่ แต่มันก็มีด้านไม่ดีก็คือเวลาโอจะไปเที่ยวที่ไหนค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยค่าที่พักมันก็จะแพงเพราะว่ามันไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวกับคนที่เขาปิดโรงเรียนปิดเทอมพ่อแม่พาลูกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพื่อนๆมันก็คือมีไม่มีอะไรดีไปหมดอะเนาะแต่ก็ยังดีคือโอได้หยุดโอว่าประเด็นที่สำคัญคือโอได้หยุดมีเวลาอยู่กับสามีนี่แหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะแล้วเจอกัน vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
What's going on here?
Fighting over the bed. <laughs>